ชูวิทย์มาแล้วจ้า
น้ำมันสดใส น้ำมันใช้น้ำมันอะไร ฮะ น้ำมันวัว อ๋อน้ำมันมะพร้าวแล้วขึ้นไหม แพงมากเลย แล้วก็กล้วยขายเนี่ยขายยังไง5 ชิ้น 10ราคาแต่เดิมก็5 ชิ้น 10อ้าวนี่กำไรน้อยลงดิ เห็นไหม คือผมก็ต้องถามไปเรื่อยอ่ะเพราะว่าคนต่างๆเหล่านี้พ่อค้าแม่ขายต่างๆเหล่านี้ ก็คือหัวใจสำคัญในการบอกต้นทุนต่างๆ โยน ช่วยแขกหน่อยนกกระทาอะไรอ่ะซื้อไปหน่อยของสวนทั้งนั้นเลย แขกทองคำนกกระทาทองคำกระทะทองคำ ต้องเซ็นทุกครั้ง ร่ำรวยร่ำรวยผมบอกผมเซ็นทุกครั้งก็เพราะว่าจะได้เป็นสัญลักษณ์ว่าคุณกับผมได้เจอกัน คุณเก็บไว้อนาคตบอกนี่ไง มีประโยชน์มากและอนาคตเจอกันก็จะได้มีหลักฐานว่าผมได้เจอคุณแล้ว ขอให้ขายดิบขายดีนะครับมะนาวกลายเป็นมะนาวทองคำถือว่าคุณว่าเนี่ยขายเท่าไหร่เนี่ย
โล20ครับ
โลละ20โลละ 20ประมาณกี่ลูก
ประมาณ20 บาท 20 บาท
โอ้ทีนี้ก็ยังไม่แพงเลย ฮะ ถูกนะเนี่ย โอเคสวัสดีครับ เฮ้ยอันนี้ของโปรดเลยเว้ยตะโก้ ซื้อหน่อยมาซื้อหน่อย
บอส
เดินหาเสียงอย่างเงี้ยอ้วนตายเลย เฮ้ยมาซื้อหน่อย
มาอุดหนุนหน่อยค่ะ
ตะโก้ก็ขอให้เป็นตะโก้ทองคำ ซื้อหน่อยนะวุ้นด้วย พี่น้องถ้ามีลูกก็ขอให้ลูกเก่งมีหลานก็ขอให้หลานเลี้ยงมีแฟนก็ขอให้รักแทงหวยก็ขอให้ถูก พี่น้องครับ สิ่งดีๆจะ บัตรผมเนี่ยช่วยเก็บไว้เถอะครับผมจะเซ็น แล้วก็ ท่องนะโม สามจบให้ร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยตลอดขอบคุณครับ แล้วครับเลือกผมได้นะครับชูวิทย์KamolDavisพรรครักประเทศไทยทั่วประเทศอยู่เขตไหนอยู่จังหวัดไหนเลือกได้หมดนะครับบัญชีรายชื่อพรรครักประเทศไทยขอบคุณครับขออนุญาตที่ส่งเสียงรบกวนนะครับ สวัสดีครับ ครับผมร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยครอบครัวมีความสุข ครับ ร่ำรวยร่ำค่าขนมก็เลือกได้ โอเลี้ยงทองคำขอให้ร่ำรวยนั่นแหละครับรวยตลอดอันนี้นะข้าวหน้าไก่ ข้าวหน้าไก่ทองคำทองคำร่ำรวยมีความสุขเงินทองไหลมาเต็มกระบะ ครับ อันนี้อะไร เดี๋ยว 3:30 เนี่ย เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องนี้ให้ว่าความเดือดร้อนของผู้ปกครองนอกจากจะต้องมาต่อสู้เรื่องของแพงกำลังซื้อน้อยขายของไม่ได้แล้วยังต้องมาฟังนักการเมืองโกหกบอกว่านโยบายเรียนฟรี15 ปีอย่างมีคุณภาพเอ๊ะมันจะมีคุณภาพยังไงหนังสือก็ไม่ได้หนังสือได้ก็เป็นหนังสือเก่าอีก นี่ประชาชนพูดเองนะ ผมพูดเองผมจัดการให้เองเรื่องนี้ผมรับ เรื่องนี้ผมรับ พูดสิครับ ผมเดินมาเนี่ย ผมยังไม่เห็นคนมาซื้อเลย คนเดินก็น้อย เจอแต่พ่อค้าแม่ค้า เอ๊ะแล้วจะเอารายได้ที่ไหน ไหนจะลูก ไหนจะบ้าน ไหนค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเต็มไปหมด วันนี้ ใกล้ เปิดเทอมแล้วด้วย เปิดเทอมแล้ว แล้วยังเจอค่าหนังสืออีก ค่าเทอมอีก น้อง สวัสดีครับ
ขอให้ฉันไปเด้อ
ดีครับ
แฟนหนูเป็นแฟนพันธุ์แท้เลย
ขอบคุณครับมาฝากไว้นะ
ค่ะ
ชูวิทย์มาแล้วจ้า